สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาดูต้น เฮนน่าหรือต้นเทียนกิ่งนะ ที่เอาไปย้อมผมอ่ะ ผมขาวแบบเนี้ย แหม่มกับแม่นะคะ จะใช้เทียนกิ่งเฮนน่านี่แหละ ย้อมผม นี่ดูต้นเขาเขาจะพันกันค่ะ นี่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 ต้นนี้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 นะคะ เขาจะพันกันกับไอ้ตัว อัญชัน อัญชันมาพันเขาอยู่ แล้วใช้ร่วมกันได้นะคะสองอันเนี้ย เนาะ คราวนี้ อยากจะบอกว่าไอ้ตัว เฮนน่าเนี่ยนะคะ ถ้าเราเอาใบสดเขามาย้อมผมใช่ไหมเราก็เลือกแต่ใบจริงๆก้านอ่ะใช้ได้ แต่ถ้าเรามีเยอะเราใช้ใบล้วนๆดีกว่าเขาจะให้สีดีกว่านะคะ เราเลือกแต่ใบมาแล้วก็เอามาสักแบบเยอะหน่อยนะคะ สัก3-4 กำมือเลย เอามาปั่นใส่กับน้ำนิดนึงหรือโขลกก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าปั่นแล้วมันจะละเอียดกว่าเนาะ ถ้าปั่นแล้วเราก็จะเติมพวก ว่านหางจระเข้เข้าไปด้วยได้นะคะ ตัวบำรุงต่างๆ ส่วน แล้วก็กาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไปเสริมบำรุงให้ด้วย ส่วนแหม่มอะ เวลาใช้ใบสดอะมันจะมีกลิ่นเขียวๆ ถ้าใครรู้จักแหม่มใน YouTube เนาะแหม่มจะเอาสมุนไพรหลายชนิดมาย้อมผมเยอะเลย คราวนี้ถ้าใบสดมันจะมีกลิ่นเขียวๆใช่ไหม แต่ถ้าเราเอาใบเนี่ยไปตากแห้งไว้หรืออบเก็บไว้นะคะ กลิ่นของเขาจะดีขึ้น เราใช้ใบแห้ง มันก็ยังจะออกสียาก ถ้าเราเอาไปบดเป็นผงเลยจะใช้ง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นชัดๆอีกทีหนึ่ง อันนี้คือต้นเขานะ อันนี้ปลูกที่บ้าน นี่ปลูกในกระถางนะคะ ปลูกง่ายมากเลย ปลูกง่ายมาก ชื่อเทียนกิ่งขาวหรือต้นเฮนน่านะคะ ถ้าเราปลูกลงดินใบเขาจะใหญ่แบบนี้นะคะ ใบจะใหญ่แบบนี้ พี่อัญชันมาพันนัวเนียเต็มไปหมดเลย ไม่ได้เอาเขาออกนะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ คราวนี้มันจะมีเฮนน่าที่แบบเกรด บางชนิดเขาจะเอากิ่งเอาก้านมาบดใส่ด้วยก็มีนะคะ ส่วนที่แหม่มทำที่บ้านทำไว้ใช้จนได้ทำไว้ขายตอนนี้เราจะใช้แต่ใบล้วนๆที่แบบ ใบที่ให้สีดีๆนะคะ เฮนน่าหรือเทียนกิ่งเนี่ยเราจะกระตุ้นสีเขาด้วย ความเปรี้ยว เช่นมะนาว น้ำส้มไซเดอร์นะคะ เอ้ย ใช่ น้ำส้มสายชูก็ได้ มะนาว1ซีกนะคะ เราหมักเขาทิ้งไว้ คนใส่น้ำร้อนหมักทิ้งไว้นะคะ แล้วค่อยเอามาใส่ผม ก็ หมักที่ผมเนี่ยสัก2ชั่วโมง ก็สระล้างได้ปกตินะคะ สระล้างได้ปกติเลย เดี๋ยวดูซิว่า ของมีหรือเปล่านะ สต็อกหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวจะแนบรูปให้ดูนะคะ100 กรัมของแหม่มขายอยู่140 บาท แล้วก็ดูวิธีใช้ที่ช่อง หรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ซื้อไม่ซื้อก็สอบถามได้เนาะ เพื่อนๆใช้อะไรย้อมผมอยู่คะ ใช้อะไรปิดผมขาวอยู่เดี๋ยววันนี้แหม่มจะใช้ ขมิ้นชันปิดผมขาวดู ต้องพยายาม คือจะต้องปล่อยสีผมให้ขาวชัดๆนะคะ เวลาย้อมให้เพื่อนๆดู จะได้เห็นว่าอ๋อขาวจริงๆ เพราะว่าเคยมีคนบอกว่าผมไม่เห็นจะหงอก ไม่เห็นจะขาวสักหน่อยมาย้อมอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนตัวเนี้ยนะคะ จะเป็นสีเก่าคือสีเฮนน่า สีเฮนน่านะคะ ออกแดงๆ น้ำตาลน้ำตาล ผมขาวก็จะเป็นเส้นๆ ใช่ไหมคะ คราวนี้เริ่มออกมาจากโคนแล้วนะคะ เริ่มออกมาจากตรงนี้เนาะ เราก็เน้นๆย้ำๆไปนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่นะคะ ฝากกดหัวใจ กดคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังหน่อยว่า ใช้อะไรย้อมผมอยู่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย